ลานกางเต็นท์ในทะเลกินหอยแครงไม่อั้นแค่ 200 บาท ใครที่ยังไม่เคยลุยโคลนหาหอยกินเอง อยากให้มาลองหาประสบการณ์ที่นี่ครับลานเคยแคมปิ้งจังหวัดสมุทรปราการ เราสามารถขับรถจากกรุงเทพมาแค่ 1 ชั่วโมงนะครับ ที่เนี่ยเป็นลานแคมป์เปิดใหม่แบบวิสาหกิจชุมชนนะครับลานแคมป์ดัดแปลงมาจากลานเคยที่เขาทำกะปิกันนะ มีการดูแลลานแคมป์ที่ค่อนข้างดูดีเลยสะอาดมีห้องน้ำนะครับแล้วก็มีพื้นที่ให้นั่งอยู่กับธรรมชาติ กิจกรรมเด่นของที่นี่คือการงมหอยแครงตอนที่นนท์มาถึงเนี่ยก็จะมีกลุ่มน้องๆที่เขามากันตั้งแต่เช้าแล้วนะมาแบบ one day trip นะครับ
ได้บ้างไหมครับ
ได้ค่ะ
ขอถ่ายหน่อยได้ไหมครับ เป็นความรู้สึกที่มาอยากมาจับหอยหรืออยากมาเล่นโคลนนะ
พอนนท์มาถึงนะครับก็พักผ่อนชิวๆไปก่อนคุยกับน้องๆที่เขาจับหอยกันแล้วก็มากางเต็นท์นะครับเราสามารถเลือกจุดกางเต็นท์ได้เลยนะตรงไหนก็ได้วิวดีๆเลือกไว้แล้วก็มีปลั๊กไฟมีไฟฟ้าที่นี่มีสัญญาณโทรศัพท์ทั้งหมดหลังจากนั้นนะครับก็แปลงร่างเตรียมตัวพร้อมลุยกันเลยนะแค่อยากบอกว่าแค่เริ่มเนี่ยก็รู้เรื่องแล้วนะโคลนมันลึกมากลึกกว่าที่คิดไว้มากนะครับระดับประมาณเอวนนท์เลยนะแล้วอย่างนะที่อยากเตือนทุกคนก็คือใครที่จะมาให้เตรียมรองเท้าบูทยางมาด้วยนะครับเพราะว่าในโคลนเนี่ยคือเขาจะมีเศษหินเศษเปลือกหอยต่างๆคือเยอะแยะมากมายนนลงไปไม่ถึง5นาทีก็คือแบบโดนบาดแล้วนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรขึ้นมาก็เลยต้องแบบรีบล้างแผลใส่ยาก่อนนะครับก็งมไปประมาณชั่วโมงหนึ่งก็คือได้มาระดับหนึ่งนะนนคิดว่าประมาณกิโลหนึ่งได้นะครับแต่ไม่ใช่ได้แค่หอยแครงนะก็จะมีหอยตลับอะไรต่างๆด้วยขึ้นมาก็ไปอาบน้ำล้างตัวนะไปนั่งชิลๆชมวิวพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ตกที่นี่คือสวยมากๆนะเป็นภาพที่แบบมันสวยงามอ่ะมันเป็นภาพวิถีชีวิตชาวเลพร้อมกับบรรยากาศพระอาทิตย์ตกนะครับจากนั้นก็เอาหอยเนี่ยไปแช่น้ำเนี่ยแล้วก็ไปลวกกินนะครับอันนี้คือคุณลุงเขาก็มาช่วยแคมปิ้งบรรยากาศดีๆก็ต้องมีหมูกระทะนะครับก็เลยสั่งหมูกระทะมากินด้วยกินพร้อมกับหอยแครงสดๆที่เราไปงมมา
นี่เป็นไงเห็นไหมแสงอาจจะน้อยแต่ว่าหอยนี่คือหอยสดๆ1 2 3ว้าว
สำหรับใครที่อยากไปค้างคืนแบบนนท์เนี่ยก็มีค่าบริการกางเต็นท์นะ200 บาทต่อคนนะครับจะเช่าเต็นท์ที่นี่เพิ่มก็ได้เสียเพิ่มอีกคนละ200 บาทนะหรือถ้าใครไม่ค้างคืนก็มาแบบ one day trip ก็ได้นะครับเสียแค่100 บาทเองนะถือว่าเป็นอีกลานแคมป์หนึ่งที่เป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับลองมาหาประสบการณ์มาเที่ยวแบบนี้กันดูบ้างนะทุกคนก็จะแปะเพจนี้ไว้ให้นะครับเพื่อให้ทุกคนได้ติดต่อไปจองคิวเข้าไปท่องเที่ยวกันนะครับที่นี่ไม่รับ walk in นะให้จองไปก่อนนะทุกคนใครอยากเห็นนนท์ไปลุยที่ไหนอีกนะครับก็คอมเมนต์มากันได้